เบิ่งทุกคน อันนี้แมว ตรงหลังก็แมว ตรงขาก็คน แล้วตรงใต้ตูดนั่นก็แมว เห็นแหละ บางวันก็เต็มตัวเลย มางอยอยู่ในกระโตข้อยนี่เบิดทุกโตเลย เวลาว่างๆ เวลาข้อยนอนเล่นมือถือ เขาก็จะมาจุ่มกันอยู่นี่ นั่นแหละ ลูกมันก็อยู่เทิงหลังนี่ หนึ่งตัว ตัวที่สองก็อยู่ในใต้ตูดข้อยนั่น แม่มันนะนี่ สองตัวเลยอยู่ในใต้ตูด แล้วก็ลูกชาย เบิ่งทิชชู่ข้อยเอามากัดมุ่นเบิดแล้วบ่ อันนั้นเจ้า อันนั้น เจ้าเป๋ทำมันนะ เจ้าเป๋ทำบ่พี่น้องเอ๋ย ก็สิลุกแล้วบัดนี้ อึ๊บ เอา เห็นบ่ บอกแล้วอยู่ในขาข้อยสองตัว นี่แหละก้นนะ อันนี้อยู่ข้างหลัง แม่นี้สามนะ งอยกันอยู่ เบิ่งพี่น้อง จะหม่นมาอยู่นำข้อยอีกนี่ ข้อยนอนอยู่กลางเฮือนก็ไปอยู่กลางเฮือนนำ หม่นมาหม่นนอนนำ นี่นะ อยู่กับแม่มันเนี่ยสามตัว นี่ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อันนั้นเจ้าเปทำพี่น้องเอ้ย ไอ้ดำ จักมันไปไสแล้ว ไอ้ดำทำ มีแต่แมวก่อน โอ้ย แห้งแล้วบ่ น่ะ แห้งแล้วเด้ มาเบิ่งเจ้าแมวเหมียวน้อย สามตัว สามตัวแม่ลูกมันเด้อ มาเบิ่งกัน นี่ FC บอกว่าบ่ได้เห็นหลายมื้อ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ บ่ทันมืนตาเด้อ มืนตาแล้ว เดี๋ยวยังบ่ทันมืนตา ໂຕແມ່ເບິດສີ່ໂຕ ສາມໂຕນັ້ນກໍແມ່ເບິດ. ບໍ່ທັນມືນຕາເດີ. ແມ່ສູໄປໃສຫະ? ແມ່ສູໄປໃສ? FC ບອກຢາກເຫັນນ້ອງແມວນ້ອຍໆນະ. ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ. ເຂົາຍັງບໍ່ມືນຕາ. ຄັນປິດກໍຊິມືດນະ. ເປີດໄຟໃສ່ເຂົາ. ບໍ່ກວນແລ້ວ ປ່ອຍໃຫ້ນອນ. ແມ່ບໍ່ເຫັນ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກໍພາເດັກໆມາຫຼິ້ນບ້ານແມ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອ້າຍຂ້ອຍກໍຈັກເຮັດອີ່ຫຍັງຂະມຸກຂະມຸມຫັ້ນນະ. ອູ້ ດອກອັນນີ້ຫຸ່ງເຫຼືອງງາມອີ່ຫຼີເນາະ. ໄອ້ນ້ອຍ ສ້ອມລົດໃຫ້ແດ່ຫັ້ນ ລົດເພລະຫັ້ນ. ບໍ່ເປັນເພິ່ນວ່າ. ຕາຍແລ້ວເນາະ. ຂ້ອຍກໍຢາກສ້ອມເປັນເດ້. ປ້າ ຕົວມີແຕ່ໄມ້ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ ອັນນີ້ມີແຕ່ໄມ້ ອັນນີ້ ໂອ້ ເຕັມໄປເລີຍ ມີແຕ່ໄມ້. ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່? ປ້າ ຕົວມີແຕ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍໄຟໄດ້ ເຕົາໄຟໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ອອກເບິດເລີຍເນາະ ຖ້ຳເພິ່ນນີ້ເນາະ ຖ້ຳເພິ່ນນີ້ເນາະ. ອ້າຍຂ້ອຍເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິເຂົ້າໄປຢູ່ໃນນີ້ໄດ໋. ປ້າ ໂຕ ແມ່ນຫຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນພີ່ນ້ອງ. ໂຕ ຫາຍໃຈກໍແທບຊິບໍ່ໄດ້. ປ້າໂຕ ຜູ້ເລິກຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນ. ໂອ້ ມີຮູ ເອົາບໍ່ໄດ້ລອດເຂົ້າໄປເດີ. ໂອ້ຍ ລ້າງໝາກນາວໝາກເລັ່ນລູກ. ຕຳດູຢາກຍຸບ ຕຳເອົາຈັກໜ້ອຍນີ້ ພໍໄດ້ຍຸບ. ອັນນີ້ເອົາໃຫ້ແມ່ຖາມອນນະລູກ ອັນໜຶ່ງລູກ. ນ້ອງລຸງລາວນັ້ນ ພາກັນແວ່ຊື້ອັນ ເອົາໃຫ້ແມ່ອັນໜຶ່ງເນາະ. ລູກພີ່ຫັ້ນນະ. ເອົາ
ໄກ່ທອດນີ້
ນ້ຳຕານ ຂອບໃຈ ໄປກິນກັບເຂົ້າ ໜຶ້ງເຂົ້າຮ້ອນ
ໆ. ສະບາຍດີ FC ແດ່.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງລູກຫຼານໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ.
ຢ່າໃຫ້ໝາກິນເດີ ໄກ່ທອດເດີ.
ເອົານາງລຸງຕຳບັກຫຸ່ງໃຫ້ກິນ. ລ້າງຄົກມັນນະນາງ ຄົກກັບສາກນະ. ໂອ້ ນາງຫອມນີ້ຄືດຸຄືໝັ່ນແທ້ບໍ່ຫອມ. ມາລ້າງຖ້ວຍໃຫ້ບໍ່?
กินยังอะนะ ได้ยังกินนะเมฆ หึ
ไก่ทอด ป้าเอาไก่ทอดให้
โอ้ย บักโกโก้นี่ก็วนๆ
ตำแซ่บๆ เด้อ
โทษ
ใส่แป้งนัว น้ำตาล ปลาแดก
ล้างก่อนมากินแล้ว
เออ นั่นแหละลูก สามหมากสี่หมากพอ กัดโลดลูก โอ้ อยากจิ้ม อยากจิ้ม เอาจิ้ม
นี่มาเอาเห็นในลูกอันนี้ไก่นี่ ไปเลย เอาไปเบิดหรอบ่
มันเอามาเบิดพอแห้ง
อ๋อ มันไปลอยเอายามใดวะ
โอ้ ไก่ทอดมันเลยยังอยากกิน จิ้มลูกจิ้ม
ไก่ทอดปลาพลอยเอาให้ แซ่บบ่
ถามมันแหละมันสิตอบบ่นี่ น้องเมฆ สิแซ่บหรอวะ กินบ่หยุดเลย
คือสุดของยังคือแม่ยิงเหรอวะ
กระสุด อันนี้กระสุดแม่ยิง สาวน้อยซื้อ สุดเสื้อแขนยาวน่ะกะเสื้อแม่ยิง อันนี้กะสุดแม่ยิง อันนี้กะ
เบิ่งข้างหลังมันบ่เป็นหยังดอก ข้างหน้ามันเป็น
เออ ทางหน้ามันเป็นกาแบบมันมีย้อย อันนี้นี่แม่ยิง
สุดเท่าไหร่นี่
บ่ฮู้จักเด้อเขาซื้อ
40 พัน 50 พัน 40 พัน 35 พัน
จักแล้วเราว่าแสนปลายผู้ใดแหละ
บ่ฮอดดอกแสนปลาย
เขาก็บ่จักแล้ว เขาเว้าแสนปลาย
บ่เกิน 45 พัน 50 พัน
บ่ได้ดอก 45 พัน เฉพาะส่งก็ยัง 40 แล้วมน
เขาขายเป็นชุดบ่แม่นบ่
ก็น่าจะชุด 80 ไป
แซ่บ โอ้ย แซ่บ แซ่บ
มา มาดิค่ะ
มืด
โอ้ย มาเด้อลูก มาเด้อ มาเด้อ หมุนไปยังเด้อนะ
ในมันอย่าเอาใส่ได้ในมันนะ เออ สมอยู่บ่ ใส่อีกลูก ใส่อีกมะนาวนะ ระวังปาดมือเจ้าของเด้อ
เบิดแล้วบ่ไก่นะแม่
ลืมต้มไว้ตอนข้อยไปตลาด
กินเบิดแล้วสิลูก
มะกอกนี่
เขาลวกแล้ว
เออ เอาใส่หมากหนึ่ง
ต้มข้าวเดียวแล้วมันไฟติด
พออ้าปาดใส่แล้วบ่ลูก
3 โมง 5 นาที
กินเบิดละไก่นะ มันตั้งแต่มันมีโทรสามขานะ มีโทรสามน่องนะ แล้วมันจะโบกว่าเขาเอิ้นนะ จามปี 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 จามปี
เอาลงเลย แล้วปาดอีกบาดหนึ่งเลย ระวังนิ้ว โอ้ย เสียวมือเลยนางลุงปอก ใส่ตัวนี้นำ พอ จะเค็มยวกยวก อัดปลาแดกไว้ก่อนมันจะขวำ โอ้ย วางใส่จานนะนี่
เฮ้ย แม่เราคือซื้อหลาย แต่บ่หอมใหญ่เรานี่
งามแท้
โอ้ย ยุบก็ยุบหลายๆ แน่ละลูก นี่ ยวกบะนี่ พอ ยวก ยวก เป็นบ่ เฮียนเฮ็ดให้มันเป็น เสร็จบัด เสร็จบัด อ้ายคอยซ่อมรถให้เด้อพี่น้องบัดนี้ ตำหุ่งก็กินแล้วแหละ เพิ่น ยายแอ กินหมากกระถิน
จ้า กินหมากกระถิน มาตักน้ำ
มาเอาน้ำบ่
นี่แต่กูไอ้ถ่านน่ะใส่มันจะเป็นแม่ใหญ่ ใส่แต่เพื่อให้กับป้าเวลาเขากินเขาบ่ใส่มันก็ได้เด้ กูบ่ทน กูง่ายแต่กูคืนมันคือรอดไว้ก็ได้
เมื่อวานไปแล้วของมา ไปส่งบุญค่ะ ไปนั่นก็ว่าเป็นหา 60
เออ บ่มีนักเที่ยวหรอกไม่
ป้าแม่